วันนี้เรา มาเริ่มเรียนในส่วนของ การหารสั้น ครั้งนี้เราเรียกว่าเรียนเฉพาะกิจ เรื่องการหารสั้นจะคล้ายๆกับการหารยาว หารสั้นจะมีสัญลักษณ์ แบบนี้จะขีดด้านล่าง หารยาวจะเป็นในรูปแบบของการขีดด้านบนแบบนี้ อันนี้คือ หารสั้น อันนี้คือ หาร ยาว กระบวนการวิธีจะเหมือนกัน แต่ที่แตกต่างกันคือ วิธีการแสดงผลวิธีการเขียนของเรา ตัวอย่างมาเรามาดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างของการหารสั้น อ๋อไม่เอาไม่เอา เช่น สามร้อยหกสิบแปด หาร สอง ได้เท่าไหร่ มาปุ๊บหารสั้นสัญลักษณ์หารสั้นแบบนี้เลย เดี๋ยวครูจะทำควบคู่กันกับ หารยาว เหมือนเดิมด้านใน สามร้อยหกสิบแปด ด้านนอกเป็นสอง ใส่เหมือนกัน ใส่เหมือนกันทั้งหมดแบบนี้ มาเน้นดูตรงหารสั้นก่อน วิธีทำคือเหมือนเดิม สอง คูณ กับอะไร ได้ สาม มีไหม ไม่มี แต่จะมีที่ว่าใกล้เคียงคือ สอง คูณ หนึ่ง ได้ สอง วิธีแบบนี้เมื่อเราได้ปุ๊บ เราจะไปเติมทันทีเลยได้ไหม คำตอบคือได้ เราจะเติมหนึ่งตรงนี้ เสร็จปุ๊บ หลังจากนั้น ตัวผลลัพธ์สองตรงนี้ จะ ต้องมันจะแตกต่างกันคือ เราก็ต้องนำ สาม ตรงนี้ สาม ไปลบกับสอง ผลลัพธ์คือ เหลือหนึ่ง หนึ่งในที่นี้เวลาเราเติม เวลาเราเติม เราจะต้องเติม ด้านหน้า ด้านหน้าแบบนี้ ด้านหน้าของเลขตัวต่อไป หรือจะไว้ ด้าน บนก็ได้ หรือ เราจะไว้ ด้าน ด้านบนหรือด้านล่างก็ได้ จุดใดจุดหนึ่งแล้วแต่ความถนัดของเรา ต่อจากนั้น ให้ทำการ รวม สองตัวนี้เหมือนเดิม เหมือนเราดึงหกลงมา ก็คือ สอง คูณกับอะไรได้ สิบหก แบบนี้ สอง คูณอะไร สองคูณแปดได้สิบหก เราก็ใส่แปด ใส่แปดลงไป หลังจากนั้น สิบหก ที่เป็นผลลัพธ์เราก็ไปลบกับ สิบหก ของตัวที่เราหา เราก็ทำการลบกัน มันลบกัน สิบหก ลบ สิบหก เหลือ ศูนย์ แบบนี้ นั้น ตรงนี้ตัวหลักที่สองก็คือไม่มีเศษ ไม่มีเศษก็ไม่ต้องเติมอะไร หลังจากนั้นเราก็ขยับไปตัวท้ายก็คือ สอง คูณกับอะไรได้ แปด สอง คูณ สี่ ได้ แปด เราก็เติมไปเลย แปด ลบ แปด เหลือ ศูนย์ ข้อนี้ก็จะไม่มีเศษ สิ่งที่ต่างกันระหว่างหารสั้น หารสั้นกับหารยาวคือ หารสั้นตรงนี้ เดี๋ยวลบให้เป็นสีเดียวกัน หารสั้นตรงนี้จะเป็นในส่วนของการคิดในใจ คิดในใจ แต่หารยาว
เปิด เปิด
เราจะแสดง
เปิดท้าย
ผลในการเขียนออกมา เอาแหละ อย่างที่บอกคือหารสั้นเราจะคิดในใจ ส่วนหารยาว หารยาว อย่างที่เรียนมาคือมันจะเป็นการหารโดยเอาผลลัพธ์มาลบกัน ตัวอย่าง ตัวอย่างข้อเดิมคือ สอง สามร้อยหกสิบแปด หารสอง สอง อะไรได้สาม สอง คูณหนึ่ง ได้สอง ใกล้สุด ก็คือ สอง อ่า จะเปลี่ยนสี สอง หนึ่ง สอง ลบกันเหลือ หนึ่ง ต่อจากนั้นเราทำการดึง หก ลงมา หก จะมาอยู่ สอง อะไร สอง คูณกับอะไรได้ สิบหก สอง แปด สิบหก ลบกันเหลือ ศูนย์ อ๋อ ลืมเติมข้างบน อย่าลืมเติม สอง คูณ แปด ได้ สิบหก เอาแหละ ต่อไป ต่อไปเราดึง แปด ลงมา แปด ลงมาไว้ข้างล่างแบบนี้ปุ๊บ ต่อจากนั้น ต่อจากนั้น สอง คูณกับอะไรได้ แปด สอง คูณ สี่ ใส่ สี่ ข้างล่าง แปด ผลลัพธ์ ลบกันเหลือ ศูนย์ แบบนี้ อย่างที่เคยบอกคือ สอง คูณ อะไร ผลลัพธ์คือตรงนี้ อย่างที่เคยบอกอย่างที่สอนในห้องคือ สอง คูณอะไร คูณอะไรคือเลขข้างบนทีละตัวทีละตัวทีละตัวพวกนี้ ทีละตัวทีละตัว คูณอะไร ผลลัพธ์ จะออกมาเป็นตรงนี้ที่ครูวงไว้ด้านล่าง นี่คือผลลัพธ์ อย่าลืมนะ นี่คือผลลัพธ์ ข้างบนคือ เลข ข้างบนคือเลข ตัวนี้ ตัวนี้ และตัวนี้ ที่เราไปเอาสองไปคูณ ข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้ และตรงนี้คือ ผลลัพธ์ ในส่วนของตรงนี้ แบบนี้ ส่วนอีกจุดหนึ่งคือ
จอดตรงไหนดีว่ารถตรงนี้ก็ได้มั้ง
ส่วนอีกจุดหนึ่งคือ ตรงนี้ ตรงนี้คือ ตามลูกศรเลยที่ ครูลากลงมา มันคือการดึง การดึงลงมา ดึงลงมาจากด้านบน อย่างงและ อย่างง ว่ามันมาจากไหน มันคือตัวที่ครูดึงตาม ลูกศรเลย ตัวนี้ ตัวนี้ คือตามที่ดึงมา ส่วน ตัวหน้าตัวนี้ ตัวหน้าตัวนี้คือ มันก็คือ เลข อ๋อไม่ใช่ เลขสองตัวนี้ ลบกัน ได้ เท่านี้ เลขสองตัวนี้ลบกันได้เท่านี้ แบบนี้คือ ในส่วนของ ตรงนี้ ทุกคนคงน่าจะได้แล้วในส่วนของหารยาวมัน ต้องได้แล้ว ต่อมา เรามาเปรียบเทียบดูกับส่วนของหารสั้น หารสั้นจะมีลักษณะคล้าย คล้ายกันเลย คล้ายกันเลย คือ ผลลัพธ์ด้านบน แค่เปลี่ยน ส่วน ส่วน ตรง ตรงนี้ ตรงนี้ที่ครูทำตรงนี้ที่จะระบายสีตรงนี้ ในส่วนตรงนี้ ในหารสั้น ในหารสั้น จะไม่มี ในหารสั้นให้เรานึกว่าเราเป็นการคิดในใจ คือการคิดในใจ เราจะไม่มีมาตั้งเขียนในข้อว่า สอง ลบ หนึ่ง เหลือ หนึ่ง แบบนี้เราจะไม่มีในหารสั้น แต่ในหารยาวเราจะมี ในหารสั้นเราจะใช้เพียงตอบเพียงคำตอบตรงนี้ แล้วจุดสำคัญคือตรงนี้มันก็คือเศษ มันคือเศษ วงผิดอัน มันคือเศษตรงนี้ มันคือเศษตรงนี้ แล้วนำไปรวมกับเลขข้างหลัง นี่คือการหารสั้น มา เดี๋ยวมาลองอีกสักข้อตัวอย่าง สามพัน เอ้ย สาม ไม่เอา สี่ร้อยห้าสิบหก หาร สาม ครูจะไม่ตั้งหารยาวให้แล้ว จะ เราจะมาดูหารสั้นเลย สัญลักษณ์หารสั้น ฟุบ แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบหก เดี๋ยวเอาห่างๆกันหน่อยดีกว่าหาร สาม อย่างแรกเลย สาม คูณอะไรได้สี่ มีไหม ไม่มี ไม่มี เมื่อไม่มีอย่างที่ครูบอกคือ เอาที่ไม่เกิน สี่ ไม่เกิน สี่ ไม่เกิน สี่ และใกล้เคียง สี่ มากที่สุด นั่นคือ สาม คูณ หนึ่ง เท่ากับ สาม สาม คูณ หนึ่ง เท่ากับ สาม คือเงื่อนไขแรกคือ ไม่เกิน สี่ และใกล้เคียงมากที่สุด นั้นเราก็ต้องเอาเลขหนึ่งมาเติมด้านล่างสี่ แล้ววิธีคิด ให้ทำการ หนึ่ง คิดในใจกับสองคิดลงกระดาษ ก็คือ สี่ สี่ คือ สี่ ตัวนี้ ลบกับผลลัพธ์ที่เราคูณได้คือ สาม สี่ลบสามเหลือ หนึ่ง อันนี้จะเหลือเศษ หนึ่ง ให้เราเติมด้านหน้าเลขห้า จะเป็นด้านบนด้านล่างได้หมด ต่อมา เราก็ทำการ รวมเลข รวมเลข ตรงนี้เลย หนึ่งกับห้า มันก็จะกลายเป็น สิบห้า สามคูณอะไรได้ สิบห้า คำตอบคือ สามคูณห้า ได้ สิบห้า เราทำการเติม ห้า ได้ สิบห้า ตรงนี้ แล้ว สิบห้า ลบ สิบห้า เหลือ ศูนย์ เราก็ไม่ต้องทำการเติมเศษลงไป เราไม่ต้องทำการเติมเศษ ต่อมาเราขยับไปดูตัวท้ายคือ หก สามคูณอะไรได้ หก สามคูณสอง ได้ หก หกลบหกเหลือ ศูนย์ นั้นตอบข้อนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แบบนี้นี่คือคำตอบ การหารสั้นจะเหมือนกับหารยาวแต่ต่างกันคือเราจะไม่เขียนว่าเอาเลขนี้มาลบเลขนี้เลขนี้ลบนี้ลบนี้ลบนี้ แต่เราจะเขียนเป็นในส่วนของคำตอบเพียงอย่างเดียวคำตอบเพียงอย่างเดียวแล้ว ส่วนของการเอา สี่ลบสาม สิบห้าลบสิบห้า พวกนี้ ให้ หนึ่ง มีสองวิธีคือ หนึ่ง คิดในใจ คิดในใจ ถ้ามีเศษ เติมแบบนี้ เติมด้านหน้าเลขต่อไป หรือเติมด้านหลังเลขที่เราหา เติมด้านหลังเลขที่เราหา หรือเติมด้านหน้าสองอย่าง แล้วแต่ความถนัดเราที่ว่าเราจะบอกยังไง แต่คือหนึ่ง เมื่อเหลือเศษ สองทางเลือกคือ เติมด้านหลังเลขที่เราหาก็คือ สี่ลบสาม เหลือหนึ่ง เติมด้านหลังตรงนี้ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งคือเติมด้านหน้าเลขห้าก็ได้ แล้วให้ทำการอ๋ออีกหนึ่งอย่าง จะเติม จะเติมด้านล่างหรือด้านบนก็ได้ จะเติมด้านล่างหรือด้านบนก็ได้ แล้วเมื่อเสร็จแล้ว ให้ทำการรวม หนึ่งกับห้าเป็นสิบห้าถ้าเหลือเศษสองก็คือกลายเป็น ยี่สิบห้าแบบนี้รวมกัน แล้วทำการหาตามปกติเลย อันนี้ในส่วนของการหารสั้นคร่าวๆเท่านี้ก่อน คร่าวๆเท่านี้ก่อน แล้วส่วนงาน งาน จะให้ทำหน้าที่ งานหน้าสามสิบสองมีทั้งหมดแปดข้อ มีทั้งหมดแปดข้อให้ทำลงในสมุดแล้วส่งทีเดียวเลยสำหรับนักเรียนที่ออนไซต์มาโรงเรียนปกติก็คือมาส่งวันจันทร์ที่สิบ ส่วนนักเรียนที่ on hand มารับงานก็ส่งวันศุกร์ที่สิบสี่ทำลงในสมุดส่งทีเดียวไม่ต้องถ่ายส่งมา ส่วนถ้าเกิดนักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยทำแบบนี้ถูกไหมแบบนี้ได้ไหมทำแบบนี้ยังยังไงก็คือสามารถถามเข้ามาในแชทหรือโทรสอบถามได้หารย้ำอีกครั้งหารสั้นเหมือนหารยาวแต่จะไม่มีการเอาเลขนี้มาลบเลขนี้มาลบจะไม่มีโอเควันนี้ก็จบเท่านี้ถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้งานจะหน้าสามสิบสองทั้งหมดแปดข้อโอเคนั้นวันนี้ก็จบเท่านี้